เคยบีเต้นบักเขียบ
เอาบีสิ
บีมันเห็นวะ
เออโอ้เอาพี่น้องมึงดู พี่น้อง เนื้อแข็งๆเลยน้อง โอ้
ขอโทษขอไปด้วยครับ
ยพี่น้องเบิ้งดูพี่น้อง พี่น้องจัดไป ในฐานะ FC คนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 อ่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายครับอ่ะมื้อนี้ลุงอ้วนมีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องที่เราครับ
ครับ
แต่ว่าลุงอ้วนมาอยู่ทางไอ้สารคาม
สารคามครับ
มาเยี่ยมเยียนน้องหลาคือเก่าแล้วโก้อีสานพาแดกครับ
ครับผม ครับ
เป็นไงสบายดี
สบายดีเป็นหนีบ่เซาครับ
สบายดีวันนี้ไม่เศร้าเอ้าได้ข่าวว่าโกมากินมัม
ห่วยคือฮู้ว่าผมมากิน
อ่ะ โอ้ลุงก็เป็น FC อยู่เนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามอยู่เอออ่ะ
จักเท่าไหร่นี่คือเอามาใหญ่แท้
อันบ่หลายหรอก2 โล
2 โล
ไหววะ 2 โล
โอ
เออ 2 โล
้ กินได้เบิดบ้านเด้อเนี่ย
เออกินได้เบิดบ้านเอาพี่น้องอ่ะ หม่ำยักษ์2 โลครับพี่น้อง
หม่ำเฮ็ดเองบ่ครับ
หม่ำแม่นแม่นแม่น
โอ้ย
หม่ำลูกอ้วน เอาให้โกบีโชว์พี่น้องดู
โอ้ยเคยบีเต้นบักเขียบ
เอาบีสิ
บีมันเห็นวะ
เออโอ้เอาพี่น้องมึงดู พี่น้อง เนื้อแข็งๆเลย
ครับ
โอ้
เอาเลยเป็นยังล่ะ
เอาเลยน้องไว้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เลย อ่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
มาครับแซ่บๆเหมือนกัน
แซ่บๆต้องว่าหลายอย่างห้าง
โอ้ กินจั่งใดคุยได้เลยบ่ครับ
คุยเลยน้อง ลุงแค่ได้มาเบิ่งโก้ลุงก็มีความสุขแล้วโอ้
เคยเห็นแต่ลุงอ้วนกินบ่เคยลองเดี๋ยว
โห พี่น้อง
ต้องลองนะ
เอา โอ้พี่น้อง สามคำลุงอ้วนที่น้องโก้กินเมื่อกี้ รสชาติพ่อไปวัดไปว่าวะเนาะ
แซ่บครับ
แบบนะอ่ะ เนี่ยลุงอ้วนทำนี่ครับ เนื้อแข็งๆพี่น้องเอ้ย จัดน้องจัดเลย
แต่ว่าแซ่บอีหลีลุงอ้วนอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะเว้าอีหลีเลย
มา ขอบคุณเลยครับ
คือเอามาหน่อยแต่ก็บ่มาฝากนะบ่มาฝากอยู่บ่ได้เรามาฝากอยู่เนาะ
เดี๋ยวมือหนามาฝาก เป็นหม่ำเนื้อล้วนๆมีผสมตับกับหม่ำนิดหน่อย แผ่นสีอองดี ต้องฝากกินให้พี่น้องเดี๋ยวอัน <laughs> ฝูงบินต่ำมาแล้วเห็นป่ะ โอ้ยน้องมึงดู โอ้ โอ้ อ่อนซ่อนคำเขาเพิ่น เอาลูกอ้วนก็ เอาเท่าที่กินได้ละ
กินซ้ำอิ่มแหละ กินพออยู่ได้ แต่ว่าจักจั่นฮ้องดีดีเลยทั้งนี้
เนาะ
ครับอยู่ทั้งบนมีจักจั่นบ่ครับ
มีอยู่น้องมีอยู่
บ่
ช่วงนี้หลาย หนาแรง บรรยากาศมื้อนี้ก็ บ้านๆครับสบายๆข้างหลังลุงอ้วนเป็นต้นสะแบง
อืม
นี่น้องจัดไป <laughs> พี่น้องเลย
เทื่อแรก
เอาซ่อน
เทื่อแรกผมกินผมเคยกินหม่ำไง
แม่นบ่
2 กิโลแม่นครับ
ขั้นเอามาหน่อยลุงย่านโกวีม นี่เสียง
เฮ็ด ให้ขายบ่ครับ
คล้ายๆน้อง
อ๋อ
สนใจก็ทักไป inbox ลุงอ้วนนะ
อืมครับผม
ครับ ฝาก FC นำนะ จับไป
อืม
เนื้อแข็งๆเลยน้อง โอ้
ขอโทษขออภัยด้วยครับ
ยน้องเบิ่งดูพี่น้อง เดี๋ยวลุงที่มีถามโก้อยู่เอากินไปก่อน ตอนเคยคุยกันแล้วเนาะ
อ๋อครับผม
คลิปก่อนนี่
อาจสิมุมมัมจังหน่อยนะครับมันเพราะว่ามันต้องบีกินนะ
เนื้อล้วนๆ ขอป้อนพริกได้ป่ะ ในฐานะ FC คนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
<laughs> ป้อนอย่างมาป้อนพริก <laughs> โกว่าห้วยมันลุงอ้วนมัน <laughs> สกัดกันบ่ แม่นครับ โกเพิ่นกินพริกกินเผ็ดเก่ง บีบแล้วน้องบีบแล้ว เข็นโก้กินแล้วมีความสุข ของแท้พี่น้องเอ้ยเบิ้ง อันนี้ถือว่าสมมั้
พอดีครับ
พอดีกินมั้
ครับ
ตรงนี้ก็เห็นเดินสายดูเนาะกับอาจารย์อิท
หาเรื่อยๆครับ
เรื่อง
ครับผมถ่ายเรามากเดี๋ยวเราก็โทรหา ได้แนวรู้แนวกินแซ่บๆแล้วก็โทรหา
ว่ามาหา
ครับคือลุงวันนี่แหละ
เราหนารักดี
มีแนวกินจับๆลุงวันก็มาฝาก ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
มันเป็นอย่างน้อง มีอย่างกะ
ครับ
แซ่บๆมาสู้กัน
มื้อนี้หม่ำมื้อหน้าก็เป็นไส้กรอกเป็นตีนง่วงกันนะครับเด้อ
<laughs> จัดไป เอ้า ก้อยจักรจันทร์ช่วงนี้ว่าคักอยู่
เคยได้ยินแต่เสียงครับบ่เคยกิน
<laughs> บ่เคยกินครับ
นะครับ
2 กิโลแข็ง บรรยากาศ ยังไม่แรงมีแดดซ้ำแซ่บหน่อยพี่น้อง อ่ะ ถือว่าเป็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ
ครับ
จัดเลยจัดเลยเอา
ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับมันก็จะออกเลย
อ่ะ
ต้องลอกเอา
นี่ออกจากหนังเลย
มานำลุงสีแท้
มาลุงสี ฉีกแล้วน้อง เนื้อแข็งฮะ พูดถึงโก้เนี่ยเพิ่นเคยบอกอยู่ในคลิปก่อนรู้วนเนาะ
ครับ
เพิ่นกินได้หลายเพราะว่า ออกกำลังกาย
แม่นครับ
กินผักน้ำพี่น้อง
กินผักน้ำหลอกกำลังกายพร้อม
ลุงอ้วนกับเคยคุยกันไปแล้วเนาะ
ครับ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ บางคนจะถามมาเอ้า ไอโก้เราคือผอมเนี่ยเรากินเราไว้ใส่
กินแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ ที่สำคัญคือกินบ่แม่นกินลำไรครับกินมื้อละครับ มื้อละเที่ย
มือละเทื่อ
ครับ
บรรยากาศดีกินยังก็แซ่บ <laughs>
กินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ย
เขาจะนอนพร้อมพี่น้อง
ครับ
ของครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆเลย เอาขี่รถตากแดดมาก่อน
<laughs> น้องโก้ว่า แบบสุกกับแบบดิบอันไหนแซ่บกว่ากัน
ผมว่าแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าผมว่า แบบนี้แหละครับ แบบนี้ก็แซ่บ
แบบดิบก็แซ่บนะครับ
ครับ
นอกจากเอามาปิ้ง หรือกินแบบดิบ เราสามารถไป ปรุงเป็นเมนูอื่นก็ได้
แม่นครับ
กะเพราหม่ำก็แซ่บไหมเนาะ
อืม
กะเพราหม่ำ เมื่อวานเคยกิน
โอ้ยตอนนี้มัน
พี่น้องมึงดู
พอเลยออกเลย
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นหม่ำธรรมดา
มาแม่ง
หม่ำ
หม่ำ
มันใหญ่แฮง
โอ้ยน้องมึง โอ้ย กินไปแต่แซ่บแห้ง โอ้2 โลเลยพี่น้อง วานสิบ่หมดไปไปเอามา
กินหม่ำมันต้องแบบนี้ครับ
ขาดบ่ได้คือเนาะนี่
ครับ
ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดกระเทียม กับหม่ำจะขาดเด็ดขาด ข้าวเหนียวต้องร้อนๆไปยังคือว่าร้อนๆ
ตากแดดขี่รถตากแดดมา
ตากแดดขี่รถตากแดด <laughs> ก็คือการกินกับข้าวเหนียวร้อนมันเฮ็ดให้อรรถรสในการกินมันเพิ่มขึ้น
ยังครับ
นะมันมีความร้อนความเผ็ดข้าวร้อนๆเข้ากันด้วยพี่น้อง สายหม่ำที่รู้ครับ สายมากินสมกินหม่ำ หมดแล้วป่ะ
บ่บ่บ่
หมดแล้ว
บ่อยากอายคน
โอ้โห ปอมึง เบิ่งพี่น้อง มีบางคนว่า ป่วยอยู่ เบิ่งบ่าวโก้กิน <coughs> จากคนมากินเขาเพิ่นอยากนำเลย
อื
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง
ม
ลุงอ้วนไปอ่านในคอมเมนต์
โอ้ครับ
<laughs> โอ้ งานอ้วนมานั่งใกล้ๆกับโอ้กินเป็นแซ่บคัก สรุปแล้วบ่เหลือพี่น้อง2 โล อ้วนกินมาหลาย
แต่ผมต้องแนะนำก่อนว่ากินให้กินส่ำเจ้าของอยู่ได้สบาย กินส่ำอิ่มพอ
สามอิ่ม
ครับมันสิบ่ทรมานร่างกายเจ้าของ
เนาะ พี่น้อง
แม่นครับ
อย่าไปเลียนแบบ นะครับเป็นความสามารถของใครของมัน เลียนแบบกันไม่ได้นะครับ กินไปแล้วอันตรายเนาะ
แม่นครับ
ทั้งอ้วนกับลุงอ้วนนี่กินมาหลายครับเฮ็ดคลิปกิน คืออิ่มมันคือหยุดเลย อันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญคุณครับได้มากินข้าวร่วมผ้า
โอ้
กินปลาร่วมตอน อันนี้เจอกันครั้งที่2แล้ว นูโดดหนึ่งก็มึงเพชรกระเลียงหน่อยพี่น้อง จัดจานเพื่อน ยกผักไปทั้งหมด <laughs> พี่น้อง สมมวยหวยดีดีพี่น้อง
บรรยากาศกำลังดี
เสียงจักรจันทร์เสียงแมงอี แมงสายฝน นกกาว่าว ทั้งกินทั้งแซ่บไปนะ <laughs> หวานจ่วยๆ ลองมา ต่างกันกับไส้กรอกวะ
ครับ
ต่างกันเนาะ
มีความหอม
หอมหอม
ครับ
เครื่อง
กระเทียม คักเลยครับกระเทียม
แล้วก็ คัดเอาเนื้อ
ครับ
เน้นๆหน่อย ใส่หม่ำใส่ตับ ให้สีแบบเข้มๆพี่น้อง สักเดี๋ยวตัวสูตรเนาะ สูตรไผ่สูตรมัน แซ่บเพื่อกันหมด
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ใส่ลูกโดดไป
มันเยอะครับน้ำ
แซ่บๆ เขาก็ฮ้อนพริกกระเพชร หม่ำก็แซ่บ <laughs> บรรยากาศก็ กำลังรู้หน่อย
เขาก็ฮ้อนแดดก็ฮ้อน
สุดเท่านั้น ลุงอยู่นะ
อยู่หรือเปล่าครับ
อยู่แล้ว
ไม่บ่กลับบ้านบ่
<laughs> อยู่นี่หมายถึงว่า
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แซ่บ เดี๋ยวมาเบิ่งโกกินลุงอิ่มแล้ว
ห่วยตัวมันสนเนาะบัด
เดี๋ยวมาอยู่ไก่อัน ซ้ำ คือขวัญใจคนหนึ่งครับ
ครับ
เนาะ
แต่สมัยตะกี้เนาะแต่ผมเริ่มให้คลิปใหม่
เอากับ คุยกันเรื่อย
ๆครับ มีหยังแล้วก็แนะนำพี่น้อง
ครับ ตอนนี้ครับ น้องขึ้นเครื่องบินนะครับ <laughs> ไปไกล มัน YouTube ใกล้สิล้านแล้วเนาะ
แปดกว่าครับแปดกว่า
ขอให้ไวๆเนาะปีนี้ล่ะ ยังไงก็ต้องล้านปีนี้ ล้านซับผู้ติดตามครับฝากได้นะครับโก้อีสานพาแดก
ครับขอบคุณหลายๆครับ
กินคักกินแน่
ขออนุญาตลอกหนังนะครับ
ลอกด้วยน้อง
ว่าไม่กินมันนะครับเนี่ยกินหม่ำ
ครับอันนี้เป็นหนังครับเป็นใส่
ครับ
ใส่ต้องเอาใส่ กิน แต่กินทิ้งกินขว้างเนาะ
ครับ
กินให้หมดกินให้นั่น ลุงอ้วนยิ้มแล้วก็ลุงอ้วนก็นั่งเป็นกำลังใจให้น้อง
ครับผม
<laughs> ไล่ฝูงบินตำให้ก็แล้วกัน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ทางแกนั่งกิน <coughs> ทางแกผมนั่งกินอยู่ผู้เดียวนี่ ทั้งฟ้อนทั้งรำไปพร้อม
<laughs> หวานลำ <laughs> นี่ครับโอ้ เกี่ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย2 กิโล ว่าธรรมดา อันนี้ลุงวันไม่ได้ตัดเลยครับนี่ ยิงเง่าเลย
อันนี้เดี๋ยวไปทอดได้เนี่ย
ทอดได้ไหม
ทอดได้ครับ
ทอดกรอบๆ
นะครับ อันนี้สิเอาพอไว้
เอาไว้หน่อยเก็บไว้เลย
เอามาลองสิ
เหลือแต่เนื้อ โอ้ แสบแห้งพี่น้อง สุดเท่านั้นนะ พูดถึงนานี่ก็ ต้องผักหวานไข่มดแดง
นะครับ
เนาะ บรรยากาศ ทางหลังลุงวันก็เป็นดอกสะแบงครับ ดอกมันหล่นเลยนะเดี๋ยวลุงวันเนี่ยหยิบมาให้เบิ่ง เอาเลี้ยวๆสิครับพี่น้อง ช่วงที่น้องโก้กินคำสองคำถึงไปแล้ว นี่พี่น้อง ดอกสะแบงครับนี่ นะ ดอกสะแบงอันนี้ลุงวันอิ่มแล้วบ่เป็นหยังเนาะครับน้องโก้เพิ่นกินไปเอาไม่พี่น้องเบิ่งครับ ดอกสะแบงเดี๋ยวเบิ่งทั่วหนาแรงเนาะ
นะครับ
อ่ะลุงวันขออนุญาตว่างนี่ บ่ได้กินแล้ว <laughs> นะน้องโก้กิน ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา มีเสียงนกเสียงจักจั่นเสียงแมงสายฝน แมงอี
แต่ว่าอยู่นี่มีแมงขี้นากนำ
แมงขี้นาค
แม่น
ตัวนี้น้อย
โอ้ยตอมตรงหูเขานี่
ตอมในหู แมงขี้นาคขั้นเขาเทียบไปแล้วคือแมงวีนบ่
แม่นครับ
แมงวีหน่อยพี่น้อง
ไงก็แมงวีไงก็วีน้อยนึง
แล้วมันแยกแมงวีหรือว่าตอมตาตอมจมูกตอมหู
เต้นไปทำไมเด้อ
<laughs> เอาไว้นี่ละ <laughs> แสบแห้งอันนี้ลุงไม่เคยเห็นโดนนั่นน่ะ สมัยเป็นเด็กน้อย จับมาหมุนโยนไว้ที่หมุน <laughs> ข้างล่าง มีทีมงาน
เดี๋ยวหาแนวเผ็ดก่อน
จัดไปน้อง พูดถึงโก้นี่ เด็กข่าว อีหลาลูกสาวเนาะ
ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าดีขึ้นแห้งแล้วเกือบปกติแล้ว
ครับเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วครับ
ไปโรงเรียนพี่น้องเนาะพี่น้องก็เคยถามมา โก้ลูกสาวเพิ่น บ่ค่อยสบาย
2 ปีครับที่อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเนาะ ไปมา
คือแบบว่าทำบ้านเจ้าของไป
สำบายเจ้าของ
ครับ แต่ว่ากับผ่านจุดนั้นมาได้ก็ถือว่าโอ้
ครับแต่ว่าขอบคุณพี่น้องเนาะ
ครับ
ที่ให้การ support ให้การดูแลสนับสนุนแค่มากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดเบิ่งคลิป ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้ว เนาะ
ให้กำลังใจบ่าวโกตลอดมา
ให้ กำลังใจ ตอนนี้มีผู้ติดตามมาเกือบล้านนะครับ 800,000 กว่าที่ YouTube ทางเพจนี่ก็หลายแสนนะครับ ก็ถือว่า มาไว นะโดย character นะครับโดย character โดยการกิน แต่ว่าบ่แม่นว่าพี่น้องสิมากินคือเบาโก้บ่ได้เลยครับการกินเนี่ยเราต้องรู้ตัวเองนะครับจังอ้วนกินได้บ่หลายแต่กินเอาเท่าที่อิ่ม
แม่นครับ
ถ้ากินเยอะมันจะเป็นพิษครับอันตรายอย่างที่โก้บอกไว้
แม่นครับ
ตาโก้กินแล้วก็เพิ่งมีเทคนิคบอกนะครับออกกำลังกายกินผัก แล้วก็ จังโก้กินหลายกินมื้อ
มื้อละเที่ย
วันละมื้อมื้อละเทื่อ
ครับ วันละมื้อแต่ว่ามื้อหนึ่งกินเป็นวัน
มื้อหนึ่ง กินเต็มวัน
มื้อ วันละครั้ง
วันละครั้ง
แต่กินครั้งละวัน
ครั้งละวัน งงมั้ย ไม่
งง ผมเองก็ยังงงเลย
ผมยังงง เอาพี่น้องมาดิ เดี๋ยวครับ
เนาะกินน้ำก่อน
น้ำก่อน คือหม่ำเนี่ย เป็นอาหารที่ว่า กินนี่จะฝืดคอเลยพี่น้อง ลืมบอกไปเนาะ
กินน้อยเดียวก็อิ่มแล้วหม่ำ
หม่ำด้วยเนื้อด้วยหยังเนี่ยด้วยเครื่องเทศเครื่องหยังเนี่ย กินไปแล้วมันจะบ่ว่าลื่นคือเฮากินพวกมันเนาะ แม่นบ่
คนละแบบครับ
คนละแบบ กินยาก ถือว่าเป็นเมนูที่กินยาก แต่แซ่บ
ยากอยู่ครับตัวที่ได้กินกับประมาณว่า กินมา2 ปีเนี่ยกำลังได้กินนี่แหละครับ ของฟรีนะ
<laughs> พี่น้อง มี อารมณ์ดีครับเป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีนะครับนิ่งๆแต่ว่ามีอารมณ์
โอ้เนี่ย
นี่ตลอด
กินหม่ำแล้วกินน้ำแซ่บ
แม่นนะ
ครับ
นะลุง น้ำมัน
อีหลีเด้
ขออยากพี่น้อง
แบบว่ากินน้ำแซ่บๆกินหม่ำ
เนาะ
เนาะขอน้ำสัก2 ขวด
อ่ะจัดไปมา
เราเรียกขวดเย็นๆกัน มันเย็นอยู่ได้บ่หันแต่ว่าบัดนี้บ่เย็นแล้ว
<laughs> อันนี้เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้อง <coughs> หม่ำ2 โล บ่าวโกให้น้องโกเพิ่นกิน ให้พี่ให้น้องเบิ่งคนที่ ถามถึงนะครับเนาะ
ฝนก็บ่ค่อยตกครับ
ฝนบ่ค่อยตก
แม่นครับ คันฝนตกลงมามันสิเป็นเย็นๆ
เย็นๆ ทางบ้านลุงได้กินอึ่งเลย
แม่นบ่ครับโอ้ผมว่าอยู่เห็นลุงวันกินอึ่ง
แม่น
บ้านผมก็
มีอึ่งแหละ อึ่งฝนแรกครับ อึ่งไข่ฝนแรก
ไข่เนาะคือสิแซ่บเนาะ
แม่นแม่น บ่มีแมงมีอยู่ก็มีหน่อย
ครับ
เพราะเป็นฝนแรกกระดูกก็อ่อน ตอนขั้นมาอีกที่หนึ่ง ช่วงขั้นตก ฝนตกน้ำๆนี่ก็บ่ค่อยดีปานใดครับ อึ่งเพิ่นสิกินแมลงหลาย พุงเพิ่นสิมีแมงมีหยังหลายกินยากแล้วก็กระดูกแข็ง ตาคันอึ่งฝนแรงคือสุดยอดเลยเนาะ
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนไข่กับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแมงบ่หลาย
ขออยากกินน้ำนะครับ
อ่ะ
หิวน้ำบัดเนี่ย
พี่น้อง เกลี้ยงตับ <laughs> หม่ำ2 กิโล สรุปแล้วเป็นนะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณลุงวันหลายๆนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเยี่ยมมายามเอาเนี้ยมาฝาก
มาเยี่ยมมายามน้อง
หม่ำง่าย
มาหากันเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> เก็บบรรยากาศทั้งนี้ไปฝากเนาะ
ๆครับผม
ทีนี้ร่วงกันไปสายคอนเทนต์ครับเดี๋ยวนี้ คอนเทนต์สนุกสนานไปกับพวกเน็ตไอดอลเพิ่น ก็ ให้หลากหลายพี่น้อง ให้มีหลากหลาย
ขออยากกินนี้ขวดนะครับเด้อ
โอ้2 ขวดเลยพี่น้อง
มีแห้งไหมครับกินน้ำ
มีแห้งเหรอ
แม่นร้อนอากาศร้อนเลยกินน้ำเย็นเดี๋ยว
อากาศร้อนกินน้ำเย็น อ่ะอัดลงไป โอ้ย ฟังเสียงพี่น้อง มา นี่
โอ้ยมีแห้งหลายครับกินน้ำเนี่ย ไอ้ยี่ขวดตะเบียงนะ
เอาไหมเอาไหมสักขวด
หิวน้ำมันเป็นไงกินหม่ำหรือหิวน้ำกินน้ำอะไร
หิวน้ำ พี่น้อง หม่ำ2 กิโลกับน้ำอีก3 ขวด นะข้าวเหนียวอีก อ่ะพี่น้องครับ ลอง คิดเบิ่ง เป็นกินแห้ง กินหลายกินแซ่บ เนาะ ก็ถือว่าเป็นที่ลุงวัน
กินพออยู่ได้ครับแม่นครับ
กินพออยู่ได้ลุงวันเคยบอกว่าโก้นี่อาจจะเป็นนักกินอันดับต้นๆของภาคอีสานนะครับ
คือผมบ่ได้มีเจตนาว่าสิไปแข่งกินกับผู้ใด กินเพื่อความชอบความอยากความแซ่บของเจ้าของกินพออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับประมาณนี้นะครับ
อีกอย่างก็เป็นงานนำ
ครับผม
งานนำ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ โก้
โก้ อีสานพาแดกครับ
ครับผม <laughs> กินแซ่บกินนัวเก่าพี่น้อง
มื้อหน้าเอาอันใหญ่ๆกว่านี้มาเด้อครับเด้อ
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ
โอ้โอ้ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ใช้เวลามาพอสมควร
ครับผม
นะเดี๋ยวคลิปหน้าหรือมื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
สำหรับโก้ อีสานพาแดกนะครับ
ครับ
ลูกอีสานพากินมาเที่ยวของลุงอ้วนนะครับ
หม่ำเราแซ่บอีหลีครับ ผู้ใดสนใจทักไปที่เพจ